ได้เวลาของ Two Choice Quiz เป็นช่วงที่จะทำให้สาวๆ ได้รู้ถึงความคิดเห็น และมุมมองของหนุ่มๆ โดยเฉพาะเพื่อสาวๆ จะได้รู้แล้วก็เข้าใจหนุ่มๆ ดียิ่งขึ้น และประเด็น Two Choice Quiz ในวันนี้ ถ้าแฟนสาวของหนุ่มๆ ด้านไปนัดกินข้าวกับแฟนเก่า 2 ต่อ 2 หนุ่มๆ เขาจะทำอย่างไร ข้อที่ 1 ปล่อยให้ไป เพราะไว้ใจ ข้อ 2 ไม่ยอมเด็ดขาดเดี๋ยวถ่านไฟเก่ามันจะลุกโชน อ้าว สาวๆ เตรียมฟังกันเลยว่าหนุ่มๆ เขามีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้
Two Choice Quiz
ไม่ยอมให้ไปเด็ดขาดนะครับ เพราะเดี๋ยวถ่านไฟเก่าคุนะครับ ผมว่ามันต้องมี something อ่ะ ไปกินกันแค่สองคนมันต้องมีอะไรบางอย่างอ่ะ ไปไม่ได้อะถ้าไปต้องไปกับเพื่อน ต้องไปมากกว่าสองผมเชื่อมันไม่มีเหตุการณ์เป็นไปไม่ได้หรอกที่ไปกินข้าวกันเฉยๆอ่ะ ถ้าไปสองคนก็ไปกับเราดิใช่ไหมฮะมันต้องมีบางอย่าง
โอเคให้ไปทาน เพราะว่าเราสองคนเชื่อใจกันครับ แล้วก็แฟนเก่าเขาก็แต่งงานไปแล้วด้วย
ผมไม่ให้ไปหรือผมให้ไป ผมไม่ให้ไปครับหึงครับ เป็นคนขี้หึงมาก ถ้าอยากไปกินข้าวมากเดี๋ยวผมพาไปกินเองก็ได้ครับ ไม่ให้อ่ะยังไงก็ไม่ให้
ปล่อยให้ไปครับสบายๆครับทุกวันนี้ผมก็ยังกินข้าวกับแฟนเก่าอยู่เหมือนกันครับ <laughs> จริงๆ เวลาผมเลิกกันไปกับแฟนเนี่ยผมก็คือเป็นเพื่อนกันไงครับก็มีเจอกันก็ถามไถ่ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไง ทุกวันนี้ผมก็ยังเจอกับแฟนเก่านะฮะถ้าแฟนเราจะไปบ้างก็คงไม่เป็นไรครับผมแฟร์ๆครับผมเชื่อใจกันดีกว่าครับ
ถ้าไปโดคนนี้แมนแมนแบบนี้ ปล่อยไปเลยครับผม เธอไปกินข้าวกับแฟนเก่าเธอได้ ฉันก็จะเป็นนัดกินข้าวกับแฟนเก่าฉันเหมือนกัน ฉันรอเวลานี้มันนานแล้ว
ถ้าแฟนผมขอไปกินข้าวกับแฟนเก่าผมก็ไม่ให้ไปสิครับ เพราะผมรักแฟนผมมาก <laughs> กลัวเขาจะกลับไปคบกันอีกอะไรเงี้ยครับ
สำหรับผมผมก็คงไม่ให้ไปอะครับไม่ให้ไปเด็ดขาดไปแบบบริสุทธิ์ใจก็ผมก็คงไม่ให้ไปอยู่ดีอะครับก็ห่วงนิดหน่อยถ่านไฟเก่าอะมันก็แบบคืนได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไว้ใจแฟนนะแต่ว่าไม่ไว้ใจผู้ชายมากกว่า
ถ้าเป็นความคิดของผมนะครับผมให้ไปครับเชื่อใจในตัวแฟนของผมครับคุณคิดจะรักใครสักคนคุณต้องมั่นใจในตัวเขานะครับกลัวไหมครับก็ต้องมีนิดนึงต้องมีระแวงบ้างอะไรบ้างนะครับแต่คงอาจจะโทรเช็คก็ได้เป็นโทรเช็คแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ยอมให้ไปเด็ดขาดครับเดี๋ยวถ่านไฟเก่าคุครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ผู้หญิงเนี่ยไปทานข้าวกับแฟนเก่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ซึ่งผมเนี่ยไม่เคยทำแบบนี้ และผมได้กินข้าวกับแฟนใหม่ๆเท่านั้น คัด <laughs> ไม่ผมล้อเล่น จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครยอมกันอยู่แล้วเชื่อว่าหลายๆคนต้องตอบข้อนี้ครับ
Two piece two please Two piece please
ไม่ให้ไปครับ
ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันรื้อฟื้น
แล้วคนมาทีหลังต้องทนต้องปีอย่างฉันคนนี้
เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ผมกลัวว่าถ่านไฟเก่ามันจะรื้อฟื้นนะครับ อย่าไปเจอเขาเลยดีกว่านะครับ ตัดญาติตัดมิตรตัดพี่ตัดน้องนะครับ อย่าไปเจอเลย อยู่กับผมเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ
ให้ไปครับ เพราะว่ามันคงไม่มีอะไรมากครับ เชื่อใจแฟนละกันครับผมเขาขอเราดีๆ ก็คือแบบดีกว่าเขาแอบไป ก็ถ้าเขามาขออย่างเงี้ยก็คือเขาก็บริสุทธิ์ใจแหละครับผม
ผมจะเลือกไม่ให้ไปครับถ่านไฟเก่ามันยังร้อนครับเดี๋ยวจะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่มันง่ายคงรู้สึกหึงๆด้วยครับถ้า2 ต่อ 2ก็ไม่ให้ไปครับพี่แต่ถ้าเกิดว่าไปแบบมีเพื่อนหลายคนก็โอเคอยู่ครับ
เลือกให้ไปครับผมถ้าเกิดว่าแฟนอ่ะมาขออนุญาตเราเงี้ยครับเราก็ต้องมีความไว้ใจครับผมเราคบกับเขาเนี่ยครับก็ต้องมีความเข้าใจแล้วก็อนุญาตครับเพราะถ้าเกิดว่าแฟนมาขออย่างเงี้ย
ยังไงก็ไม่ให้ไปอยู่ดีครับหึงแล้วก็ห่วงด้วยครับถ้าเกิดจากจะไปจริงๆก็ต้องให้ผมไปด้วยครับก็คือไม่ให้ไปกัน2 ต่อ 2แน่นอนฮะถึงจะไว้ใจแฟนแต่ก็ไม่ไว้ใจฝั่งผู้ชายครับ
ให้ไปครับ ผมก็ไปเหมือนกันครับ <laughs> เชื่อใจแฟนผมเจ้ากันแล้วแต่
หลังจากได้ฟังความเห็นของหนุ่มๆ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Hot Topic ที่ว่าหนุ่มๆ เขาจะทำอย่างไร ถ้าแฟนสาวของตัวเองเดินไปนัดกินข้าวกับแฟนเก่า2 ต่อ 2 และผลสรุปดูไม่ทิ้งห่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ยังไงหนุ่มๆ เขาก็เลือกข้อ 2 ไม่ยอมปล่อยให้ไป เพราะเดี๋ยวถ่านไฟเก่ามันจะลุกโชนค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 54%และอีก 46%เลือกปล่อยให้ไปเพราะไว้ใจอ้าสาวๆรู้คำตอบอย่างนี้แล้ว ยังไงซะแล้วผู้ชายเขาก็ยังแอบหวงอยู่ลึกๆอยู่นั่นละค่ะ